ค่ะ และเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเรามาสัมภาษณ์นะคะ ผู้บริหารของทาง ที ที ซี Motor กันบ้างดีกว่าค่ะ คุณจูนนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะ วันนี้นะคะอยากจะทราบค่ะว่าทาง ที ที ซี Motor นะคะมีไฮไลท์หรือว่ามีรถรุ่นไหนนะคะ มาโชว์ในงานนี้บ้างค่ะ
ครับ วันนี้ทางโชว์รูมนะครับ Mercedes-Benz นะครับ ที ที ซี Motor ของเรานะครับนำรถมาจัดแสดงที่งาน Motor Expo นะครับ ปีนี้นะครับ หลากหลายรุ่นด้วยกันนะครับ รถเบนซ์จะเป็นในรุ่นของอาในรถของรถขนาดเล็กนะครับ รถเอส
ค่ะ
ยู วี รวมถึงรถไฟฟ้าเราก็มีนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ซึ่งรถเนี่ยได้ผ่าน standard ของมาตรฐาน Mercedes-Benz นะครับ แล้วก็มีการดูแลรักษาจากผลิตภัณฑ์ของเรา
นะคะ และอยากจะทราบค่ะว่าในงานนี้มีแคมเปญพิเศษอะไรบ้างคะ
โอ้เยอะแยะเลยครับนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ รถที่เรานำจัดแสดงนะครับ เป็นรถ demo นะครับ รถผู้บริหารไมล์น้อยนะครับ ได้สิทธิประโยชน์เยอะแยะเลยนะครับ ได้เป็นเจ้าของคนแรกด้วยนะครับ ได้ทั้งดอกเบี้ยรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ส่วนลดเนี่ยมากถึง หนึ่ง ล้านบาทเลยนะครับผม
ค่ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายนี้อยากจะให้ฝากอะไรนิดนึงค่ะ
ครับ ก็ฝากเรียนคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ มีโอกาสนะครับ แวะมาเยี่ยมชมเรานะครับ ที่บูธ ที ที ซี Motor นะครับ ที่นี่ได้เลยนะครับ วันนี้ถึงวันที่ สิบเอ็ด นะครับ รับรองนะครับ ท่านมองหา Mercedes-Benz Used Car นะครับ ไมล์น้อยคุณภาพมาตรฐานเบนซ์เลย ต้องที่เรานะครับ เรียนเชิญนะครับทุกท่านครับ
ค่ะนะคะ ขอบคุณคุณจูนมากนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็อย่าลืมนะคะ แวะมาชมรถสวยๆนะคะ ได้เลยนะคะ ที่บูธของ ที ที ซี Motor นั่นเองค่ะ